หลังจากที่เราทำการตัดเสียงรบกวนไปแล้วในวีดีโอก่อนหน้า คอมพิวเตอร์หรือมือถือบางรุ่นได้ยินเสียงเบา วันนี้เราจะมีวิธีเพิ่มระดับเสียงให้ดังฟังชัด สำหรับผู้ที่ต้องการบันทึกเสียงหรือ วีดีโอ ลองไปติดตามกันดู
วัคซีนอยู่ไหน วัคซีนอยู่ไหน วัคซีนอยู่ไกล อเมริกา โอ้ เอ๋ยวัคซีนอยู่ไหน เขาว่าอีกไกล กว่าจะได้มา
หลังจากที่เราอัดเสียงเรียบร้อยนะฮะเราก็จะได้เอ่อเสียงที่เราต้องการนะฮะ ก็ให้เรา นำมา นำมาเข้าโปรแกรม แต่งเสียงนะครับ Audacity เนื่องจากว่าเสียงที่เรา ได้มาเนี่ย จะสังเกตว่าพอเราลดลดน้อยนะฮะลดสัญญาณรบกวนแล้วเนี่ย จะสังเกตว่าเสียงมันค่อนข้างจะ เบานะครับก็จะมี โทรศัพท์มือถือบางรุ่นคอมพิวเตอร์บางรุ่นโน้ตบุ๊กบางรุ่นนะครับก็คือเสียงมันก็จะเบาออกมาทีนี้พอเสียงมันเบาออกมาปุ๊บเนี่ย ในกรณีที่เราเล่นดนตรีนะครับหรือร้องเพลงนะครับ ถ้าเราไม่กำจัด noise ที่เกิดจากคอมพิวเตอร์ก่อน ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เราก็ เวลาเรามาแต่งเสียงอีกทีนึงเนี่ยเราจะต้องมีการตัด noise อะไรต่างๆแล้วทีนี้ บางที noise มันจะไปแทรกอยู่ใน ใน ในในเสียงตรงนี้นะฮะทำให้เสียงกีตาร์เราเพี้ยนนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำคือ เอ่อเราจะต้องมีการเพิ่มเกณฑ์นะครับเพิ่มเกณฑ์หรือเพิ่ม Amplify นะฮะ ทีนี้เอ่อเนื่องจากว่าพอเรา ตัดเสียงรบกวนเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เราตัดเสียงรบกวนเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะไม่มีเสียงรบกวนเนี่ยเข้ามาแทรกอยู่ในเสียงร้องเสียงกีตาร์ต่างๆเสียงดนตรี นะครับ ดังนั้นเราจะต้องมา ก็มาดูนะครับก็คือ เอ่อ พอเรามาเข้าโปรแกรมตัวนี้ปุ๊บเนี่ยนะฮะเราก็เพียงแค่เพิ่ม Amplify นะครับ เพิ่ม Amplify นะครับ โดยที่เริ่มต้นเราต้องเลือกคลิปทั้งหมดก่อนนะ ถ้าเราไม่ตัดเสียงรบกวนก่อนนะครับ เราจะต้องมีการ เลือก noise floor นะครับ noise floor effect นะครับ noise reduction ตรงนี้นะฮะ get noise floor เสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือก็จำกัด noise ออกไปนะครับ เพราะนั้นเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ตัว noise ต่างๆเนี่ยที่ที่ปนปนอยู่เนี่ยเป็น harmonic ที่ปนปนอยู่นะครับ ในในเนื้อเสียงเนี่ย ก็จะ ก็จะถูกตัดทอนไปด้วยนะเพราะนั้นเนี่ยคุณภาพเสียงมันก็จะไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีการลด noise ตั้งแต่ต้นกำเนิดเลยนะครับ แต่ในกรณีนี้เราไม่มี noise เสียงฮัมเสียงอะไรพวกนี้ที่เกิดจากคอมพิวเตอร์แล้ว เพราะนั้นเนี่ยมันมีแต่เสียงร้องเสียงดนตรีเพียวๆเราก็เพิ่มแค่ amplify ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ เขาบอกว่าของเขาจะจะเพิ่มได้ประมาณ สิบสี่ ดี บี นะครับ สิบสี่ ดี บี นะครับ อันนี้ สิบสี่ ดี บี ก็ ขอขอเต็มแม็กเลยแล้วกันนะครับ แล้วแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าคุณภาพเสียงมันต่างกันยังไงนะครับ เราก็กดโอเคไป ปั๊บนะ จะสังเกตว่า ตรงเนี้ยนะตรงเนี้ย ก็จะมีเสียงบางทีเราเสียงร้อง ความจริงมันมันไม่คงที่อยู่แล้วตามธรรมชาตินะครับ บางทีเสียงมันโดดไปเป็นเสียงแหลมนะครับ หรืออะไรที่มัน ทำให้รู้สึก สะดุดหูนิดหน่อยดังเกินไปอะไรประมาณนี้นะอันนี้เราก็ มาใช้ ตัด นะครับ limiter limiter ก็คือตัด hard limit นะครับ ก็คือเสียงร้องที่มันดังเกินไป หรือเสียงดนตรีที่มันดังเกินไปที่มันจะทิ่มหูนะฮะ ก็เราก็สามารถที่จะตัดตรงนี้ได้ใช้ hard limit นะครับ ปั๊บ จะสังเกตเห็นไหมฮะจะไม่มีระดับเสียงที่มันเกินเข้ามานะครับ ก็จะอยู่ในมาตรฐาน แล้วเสร็จต่อจากนั้นเนี่ยก็จะเป็น normalize นะครับ แล้วก็เราก็ทำให้มันอยู่ในระดับปกติ ที่ควรเป็น ปั๊บ อันนี้เราก็จะได้เกณฑ์เสียงที่ชัดขึ้นละ นะครับ แล้วเดี๋ยว เราก็ export ออกมา แล้วก็ไปประกอบที่ วิดีโอนะครับ อันนี้ใช้โปรแกรม Audacity นะธรรมดาธรรมดาฟรีๆเลยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ มาฟังเสียงกันนะฮะว่าหลังจากเกณฑ์แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ
วัคซีนอยู่ไหน วัคซีนอยู่ไหน วัคซีนอยู่ไกล อเมริกา โอ้ เอ๋ยวัคซีนอยู่ไหน เขาว่าอีกไกล กว่าจะได้มา
โปรด subscribe ติดตาม คอมเมนต์ มีข้อสงสัยเรื่องใดต้องการให้นำเสนอเรื่องใด เสนอกันเข้ามาที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ